เช้าๆ กับกาแฟร้อนๆ บรรยากาศเย็นสบายครับ ที่นี่สะปันครับ ผมพาทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆ อยู่ที่หมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ที่พักตอนนี้เนี่ย เราพักอยู่ที่ ณ สะปันแคมปิ้ง ก็จะมีเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยว หลังหนึ่งก็สามารถนอนได้อยู่สองท่าน ราคาเบาๆ ณ เวลาที่ผมไปพัก ก็จะราคาอยู่ที่คนละ 500 บาท รวมอาหารเช้า ซึ่งเป็นข้าวต้ม และก็กาแฟ บรรยากาศตอนสายๆ ณ เวลานี้ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำทุกคนชมบรรยากาศรอบๆ ที่พัก ณ สะปันแคมปิ้ง อยู่ติดกับแม่น้ำว้า ซึ่งไหลผ่านอยู่ที่ด้านหน้าของเต็นท์ ในขณะที่เรานอนอยู่ที่เต็นท์ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืน ตอนเช้าๆ ก็จะมีไอหมอกปกคลุมทั่วบริเวณ เนื่องจากว่าบริเวณนี้อยู่ในหุบเขา ที่พักของ ณ สะปันแคมปิ้ง ด้านบนก็จะมีบ้านพักเป็นหลัง สามารถที่จะกางมุ้งนอนได้แบบสบายๆ เป็นธรรมชาติดี ก็จะมีห้องน้ำรวม มีลานจอดรถ แต่ที่แนะนำก็น่าจะเป็นเต็นท์กางนอนอยู่ตรงนี้แหละครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำไหลรินอยู่ตลอดเวลา อาจจะบอกได้ว่าเป็นธรรมชาติบำบัดที่ดีที่สุด เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย น้ำใสๆ ไหลริน ซึ่ง ณ เวลานี้ผมถ่ายจากสะพานข้ามแม่น้ำว้า อยู่บริเวณหมู่บ้านสะปัน บริเวณยอดเขาก็จะมีไอหมอกปกคลุมไปทั่ว อากาศตอนเช้าๆ เย็นสบาย และก็สวยงามทีเดียว ก็ขอเชิญชวนทุกคนพี่น้องที่เป็นนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่งดงามของหมู่บ้านสะปัน โดยเฉพาะที่พักของเราที่นี่ ณ สะปันแคมปิ้ง ราคาเบาๆ บรรยากาศสุดยอดทีเดียว หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่าจะบอกได้ว่าเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยว สำหรับนักเดินทาง สำหรับนักที่แสวงหาธรรมชาติ นักแสวงหาโอโซน ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย แหล่งโอโซนที่ดีต้องที่สะปัน เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศ ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามน้องใหม่ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กัน ขอขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ